ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พบกันแล้วครับผมกับบ่าวทรงลิ้นหยาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับ เฒ่าแม่ลาวตำบักหุ่งให้กินนะครับ ในบ้านนี่แหละ ตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่ง ตำซั่ว ตำซั่วติพี่น้อง ตำซั่วต้มไข่ เกียมผักคือเก่าแล้วพี่น้อง มา ผักกาด ผักชีครับพี่น้อง ผักชีไข่ต้มเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง บุยครับ บ่าวลิ้นหยาเป็นคนมักจ้ำเนาะ จ้ำก่อนละงานนี่ แซ่บพี่น้อง แล้วก็พี่น้อง เอาต้มไข่ ครับแซ่บ เตรียมขนมเส้น ขนมเส้นเนาะ เตรียมไข่ต้มเนาะ ไปตัวไวบ่ได้กินจักเทื่อ โอ้ แม่บ้านตำเผ็ดได้ใจคักพี่น้องเอ้ย ไข่เป็นหน่วยพี่น้อง เด้อ ต้มกับน้ำตำซั่วแล้ว เข้ากันครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้องมา กินนำบ่าวลิ้นหยา แซ่บพี่น้อง ม้วนผักใส่ โอ้ เฮ็ดได้ใจพี่น้อง เคียงไว้พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย ครบรสชาตินะครับ บักเขือนี่ยำยากพี่น้องเอ้ย กับข้าวตุ้ยไหมพี่น้อง ครับพี่น้อง
มาเยอะอย่างเดียว
ไข่พี่น้อง แกมกับไข่ โอ้ เข้ากันครับพี่น้องเอ้ยต้มไข่กับตำบักหุ่งครับตำซั่ว ผักแกล้มพี่น้อง
FC นั่งแล้วไหนวะเนี่ย
นะครับ
นั่งไทยเนี่ย
โอ้ มามามา น้องว่ายามเก็บซี่ว่ายาม
โอ้ วันนี้ได้มาเยี่ยมมายาม บ่าวลิ้นหยานะครับ หอดบ้านหอดซองเลยมื้อนี้ โอ้ยแม่บ้านเรากินตำบักหอกบักฮุ่งนี่โอ้เป็นตาเผ็ดให้ คือสิบ่กินน้ำดอกมื้อนี้
ฮะ
มาบอกว่าเบิ่งโอ้มันจะกินเป็นตาแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ครับ เอาสิกินไข่ช่วยพี่น้องเลยเบิ้ง ไข่เป็นไงพี่น้อง
โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอด โอ้เรากินเป็นตาแซ่บครับ
โอ้ย เผ็ดพี่น้องเลย
โอ้ มันกินนั่นล่ะไม่ติดคอเด้เบาๆเบาๆก่อนเนาะ โอ้
ครับแก้มเดี๋ยว บ่ได้ขาดแล้วบ่ได้
แซ่บครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามนะครับบ่าวทรงเหรียญหยาได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้กันนะครับ โอ้เฮียเราแตกพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแฮะ
โอ้เปลี่ยนแห้งเปลี่ยนแห้ง โอ้ สุดยอดสุดยอด
เผ็ดขนาด
ใครจังหน่วยใครจังหน่วยครับบ่าวเหรียญหยาครับ
ไข่หกหน่วยครับพี่น้อง
ฮะ
ไข่หกหน่วย
แม่หกหน่วย
มายามกันกับบ่กินยังไงเนาะ
เขา ไอ้มาเยี่ยมมายามเบิ่งโอ้เมื่อใดมีไอ้ซอยจุไอ้บอกให้เด้อ
ไว้ๆนี่แหละครับ
สิมากินน้ำมันนะแม่นดอกนะ
โอเคนะซื้อซอยจุ
โอ้สิมาเยี่ยมมายามไอ้เบ้าลิ้นหยาไม่ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าเราว่าอีกบ่โดนดอกสิได้กินซอยจุมันนะเราว่าแต่เรากินไปแล้วแซ่บแซ่บขอกล้องหนึงเรากินผู้เดียวครับ
มาสด พี่น้อง
โอ้
ซื้อซอยจุมาผู้ใดมาเนี่ยยามบ้านอยู่ไหนอยู่นะ
โอ้
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
โอ้ครับครับครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับซับตะไคร้แหลกๆให้บ้าวลิ้นหยาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเฮียเราแตกซะพี่น้องเอ้ย เอา
เผ็ดได้ใจ
พี่น้องเอ้ยเรากินแต่แซ่บครับ
โอ้ มันขึ้นมา
สุดยอดสุดยอด
ของซาดิ
ไข่หงหน่วยโปรตีนล้วน
แมนพระอ้วนบ่อยู่
ๆบ้วนมาอยู่โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
พี่น้องเดี๋ยวที่เรามานั่งบอกน้ำเรามากินน้ำสับ
โอ้เป็น FC บ่าวลิ้นหยามานี่ พาแซ่บมานี่โอ้เราเห็นน้ำกินมามีแนวแซ่บๆนะพี่น้อง
โอ้ บ่อย่างเงี้ยก็เริ่มเนียนแล้วไข่หกหน่วยเนาะ กินไปกินมาก็เริ่มแน่นพี่น้องเอ้ย
โอ้
ก็จะไปต่อไว้หรอก
เบือนมาไปแล้ว
เบือนมาไว้หรอก
โอ้เอา ไอ้คลิปหน้าเฮาจัง ซอยจุเนาะ
ครับผม
จังก็สิมา FC ก็สิมาเยี่ยมมายามไหม
มาผู้ใดมาผู้ใด กินฮอดบ่าวลิ้นหยามายามมีเฮียนได้ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ มามื้อนี้ พอสมควรแล้วเนาะ นะครับมื้อนี้ก็ดีใจนะครับพี่น้อง FC มายามฮอดเฮียนนะพี่น้องเนาะ นะครับ
ครับ FC ครับผม
ครับผม
ตั้งแต่คลิปแรกมาจนฮอดคลิปนี้พันกว่าแล้วครับโอ้ผู้ติดตามก็เป็นหมื่นแล้วครับ
ครับผม
บ่ลิ้นหยาเฮานะครับ
นะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ บ่าวทรงลิ้นหยาเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญที่สุดนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิ้นหยาพาแซบนะครับได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อนะครับมื้อนี้ผมบ่าวทรงลิ้นหยานะครับพร้อม FC เรามายามครับไอพี
ครับผม
นะครับมายาม มื้อนี้บ่าวทรงลิ้นหยาขอลาพี่น้องไปก่อนพอกัน EP หน้า สวัสดีครับ